สื่อการเรียนรู้กล่องปริศนา ค่ะสวัสดีเด็กๆนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีสื่อการเรียนรู้นะคะ ที่จะมาให้เด็กๆนะคะ ได้ลองเล่นกันนะลูกนะคุณครูผลิตสื่อชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะใช้ในการประเมินพัฒนาการของเด็กด้วยนะคะ เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ให้เด็กนะคะ รู้จักสิ่งของต่างๆ แล้วเวลาที่เด็กใช้ในการประเมินพัฒนาการ DSPM นะคะ เด็กก็จะสามารถหยิบสิ่งของต่างๆ ที่เด็กรู้จักนั้นได้นะคะ แล้วนอกจากที่เราจะใช้สื่อตัวนี้นะคะ ในการประเมินแล้วนะคะ ก็ใช้ในการเรียนรู้ของกิจกรรมนะคะ เสริมประสบการณ์ได้ด้วยนั่นก็คือให้เด็กรู้จักสิ่งของชื่อของสิ่งของสีลักษณะรูปร่างของสิ่งของต่างๆ แล้วก็ใช้ในกิจกรรมเกมการศึกษา นั่นก็คือการ จับคู่สิ่งของกับภาพได้ด้วยนะคะ เป็นชนิดที่ว่าทำสื่อหนึ่งชิ้น เราก็สามารถบูรณาการใช้ได้หลายกิจกรรมนะคะ สื่อชนิดนี้ชื่อว่าอะไรนะ สื่อชนิดนี้นะคะ มีชื่อว่ากล่องปริศนานะลูกนะ ชื่อมันอาจจะกลับกันสักนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าคุณครูตั้งค่ากล้องไว้แบบนี้นะคะ กล่องนี้คือกล่องปริศนา คุณครูก็จะเจาะที่ฝากล่องไว้แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้คุณครูก็จะเอาสิ่งของต่างๆ ใส่ไปในกล่องนะคะ อันแรกเลยคือลูกบอลนะคะ อันนี้เป็นเลื่อยของเล่นนะคะ เป็นขันน้ำค่ะ เป็นหุ่นมือค่ะ เป็นไม้บล็อกค่ะ แล้วก็เป็นของเล่นรูปข้าวโพดนะคะ คุณครูก็ใส่ไว้ในกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูก็จะมีนะคะ บัตรนะคะ เป็นบัตรภาพสิ่งของต่างๆ วิธีการเล่นนะคะ นั่นก็คือคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ บอกชื่อของสิ่งของต่างๆ ให้เรียบร้อยก่อน แล้วทีนี้คุณครูก็จะเอาวางไว้ในนี้นะคะ ทีนี้ให้เด็กๆนะคะ มาหยิบสิ่งของที่อยู่ในนี้ ให้หยิบเลยค่ะ โดยใช้มือนะคะในการสัมผัสสิ่งของเหล่านี้นะ สมมติว่าคุณครูจับได้ อะไรนะ จับได้หุ่นมือมานะคะ คุณครูจับได้หุ่นมือมาแบบนี้ คุณครูก็มาหาดูซิว่าหุ่นมือนี้เหมือนกับภาพไหน เหมือนกับภาพนี้นี่เองนะคะเด็กๆทีนี้ก็เดี๋ยวถูกแล้วนะคะ ภาพแรกถูกแล้วเอาภาพที่2จับอีกจับอีก เป็นอะไรคะ เลื่อย ก็มาหาภาพไหนหน้าที่เป็น ตอนนี้นะคะคุณครูก็ให้เด็กๆนะคะ ได้ดูกันไปแล้วใช่ไหมคะคุณครูสาธิตให้เด็กได้ดูไปแล้วว่าวิธีการเล่นสื่อตัวนี้นั้นทำยังไงบ้าง ทีนี้เวลาเราให้เด็กนะคะรู้จักสิ่งของต่างๆ เหล่านี้แล้ว เวลาเราจะประเมินพัฒนาการเด็กนะคะ เราก็อาจจะวางสิ่งของไว้ ทีนี้คุณครูก็อาจจะบอกว่าไหนเด็กๆลอง ไปหยิบหุ่นมือมาสิคะ แล้วก็หยิบ บัตรภาพหุ่นมือมาด้วย ซึ่งถือว่าเป็นคำสั่งสองคำสั่งใช่ไหมคะลูกทีนี้เด็กๆก็หยิบมาค่ะ เป็นยังไงคะ ได้แล้วใช่ไหมคะถ้าคุณครูเปลี่ยนใหม่ ไหนลองหยิบ เลื่อยมาสิคะ แล้วก็หยิบภาพเลื่อยมาด้วย เด็กๆก็หยิบได้แล้วเหมือนกันนะคะ สื่อตัวนี้นะคะจะช่วยในการกระตุ้นนะคะให้เด็กเกิดความอยากรู้อยากเห็น เนื่องจากว่าเด็กในวัยของ3ขวบหรืออนุบาลหนึ่งที่ครูแจ้วสอนอยู่นี้นะคะ เด็กก็จะชอบการคิดการทดลองต่างๆนะคะ และการที่ให้เด็กได้สัมผัสกับสิ่งของของจริงแบบนี้ถือว่าให้เด็กได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าวันไหนที่เด็กๆนะคะ ได้มาโรงเรียนนะคะ เวลามีคุณครูนัดให้มาทำกิจกรรมต่างๆ เด็กๆก็อาจจะได้ลองเล่นสื่อตัวนี้ด้วยนะคะ คุณครูก็ขอบคุณผู้ปกครองและก็เด็กๆมากเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ